เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผมในเบนวิวนะครับรายการความชั่วร้ายนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม สิบสอง หางออนไลน์กันอีกแล้วครับผมนะในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับต้อนรับ patch ใหม่อีกแล้วคุณผู้ชมครับ patch กันรัวๆนะ patch นี้นะครับปลดล็อก limit level สูงสุดนะครับอยู่ที่เลเวลหกสิบห้านะครับทุกคนซึ่งผมนับเวลเท่าไหร่ <laughs> ยังห้าสิบกว่าๆอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมสร้างมาเล่นนะครับเจ้าเพนกวินน้อยนะครับเออแล้วก็ใส่ชุดแฟร์นะครับชุดแฟชั่นเวลยี่สิบห้านะครับทุกคนอ่ะนี่นี่นี่เพนกวินมันก็จะแบบนี้ครับ เห็นไหมสู้ๆนะ อันนี้คือท่าเต้นของมันครับเอ๊ะเป็นไง <laughs> น่ารักเลยเฟี้ยวๆเลยครับท่าเต้นก็น่ารักเลยเพนกวินอ่ะเออแล้วก็อาลีกัวแล้ว อ่ะมันก็จะ <laughs> อันนี้คำนับครับแล้วก็หวัดดี นี่หวัดดี มีเพื่อนหวัดดีครับเราหวัดดีเพื่อนสักหน่อย แหมกวิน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 นะครับ ก็สติงบักนะครับสวัสดีครับท่านนายก <laughs> ชื่อผมไปชื่อนี้ไงคุณผู้ชมครับผมไม่อยากจะอ่านนะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวท่านได้ยินนะครับเออ ดีครับสวัสดีเพื่อนในกิลก่อนครับอันนี้เพื่อนในกิลนะผมย้ายกิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออนะครับกิลเก่าคนไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องย้าย นะครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาเปิดกาชา raffle นะครับ raffle มาใหม่นะผมซึ่งเป็น raffle event นะครับก็น่าจะอยู่ได้ไม่นานเลยครับผมจะเปิดสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผม สัตว์เลี้ยงที่ว่าก็คือไอ้พวก stink bug พวกนี้แหละครับจะมี lion bug มี stink bug flat bug pepper bug อ่า rock bug แล้วก็ neon bug พวกนี้แหละครับพวก stat ทั้งทุกค่าเนี่ยเห็นไหมทุกค่าเนี่ยครับ มีสัตว์เลี้ยงหมดเลยนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับโดยใช้จิวนะครับทั้งหมด หนึ่งพัน จิวแล้วกันนะครับจะลองดูนะว่าผมจะได้ อะไรกลับมาบ้างนะครับ <laughs> จะเกลือหรือเปล่านะครับผมเปิดให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับหรือว่าคนที่เล่นสิบสองหางอยู่ได้ดูด้วยนะครับเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับผมนะโอเคโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการเติมเงินเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะไปรับที่ กล่องจดหมายก่อนนะครับ นี่ครับมาแล้วผมเติมไป หนึ่งพัน บาทนะผมได้มา หนึ่งหมื่น จิวนะครับ หนึ่งหมื่น จิวนี้จะหายไปในพริบตาเดียวนะครับ เพ<laughs> ราะว่าไปซื้อกาชาได้ครับผมไปเลยกันเลย มาเลยเรามาดูซิว่าผมเนี่ยจะได้ ผู้ชมครับได้สัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะครับจะ ก็คือมันจะมีเกลือด้วยนะครับเกลือก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงพวกตัวเล็กๆอ่ะตัวตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะครับซึ่งมันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ให้ผู้เล่นใหม่ใช้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากได้ผมอาจจะแจกก็เป็นได้นะครับ อาจจะแจกนะครับอาจจะแจกเดี๋ยวให้ทำอะไรสักอย่างนะครับอาจจะแจกตัวเล็กๆนั่นแหละ ส่วนตัวใหญ่เนี่ยผมน่าจะเอาไปขายหรือไม่ก็เอาไปใช้เองครับผมอ่ามา ตรงนี้เลยครับผม กดคุยไปนะครับ นี่ครับ อันนี้คือของอีเวนท์ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาออกวันไหนนะ อันนี้ อี พี คูณ คูณเท่าไหร่เนี่ย คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็อันนี้คูณโก หนึ่งจุดห้า อันนี้สุ่ม อาวุธแฟชั่นนะครับ อาวุธแฟชั่นว่าจะได้ไหมนะครับ ก็คือตอนแรกมันจะสุ่มได้ยากใช่ไหมล่ะ มันจะเปิดจากพวกลับต่างๆเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้ชุดได้หมวกด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอาวุธโดยตรงเลยนะครับ สุ่มได้อาวุธแฟชั่นนะครับ นี่ครับเพชรลาเฟิลนะครับ อ่ะ ใช้นะครับ ผมเรียกว่าฟองแล้วกันนะครับ ใช้ฟองละห้าร้อยจิวนะครับ ดูดิ โหลหนึ่งนะครับ โหลหนึ่งเท่าไหร่ โหลหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณ หกพัน จิวแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมน่าจะซื้อสองโหลวะสองโหลไม่น่าจะถึงว่ะผมน่าจะ ยี่สิบสองฟอง ผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อันนี้ หกพัน แล้วนะ อ่ะ นี่ครับ ผมจะได้ราคานี้ครับผม ก็คือ สิบสอง บวกกับแปดนะครับ กลายเป็น ยี่สิบ ฟอง ผมจะเปิดได้ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ ฟองแล้วผมเติมไป หนึ่งพัน นะครับ โอเค เราจะซื้อมาเลยแล้วกันนะครับ นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ชะตากรรมของเรานะครับ ที่เหลือนะครับ ก็ นี่ครับ ตามที่จิวเหลือนั่นแหละนะครับ จิวเหลือเท่าไหนก็เท่านั้นครับ ยี่สิบ ฟองพอดีครับ อ่ะ คนในกิวผมเนี่ยครับ เขาได้ไปเปิดมาแล้วครับผม ซึ่งเขาได้แชร์มาว่านะครับ <laughs> มันมีสูตรอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มีมีมีน้องในกิวนะครับ เขาไปเปิดที่ห้องห้องตำราผมห้องสมุดนะครับ ได้ paper bug มา เออ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันนะเว้ย แล้วก็มีพี่พี่ในกิวด้วยนะครับ เขาไปเปิดมา ไปเปิดที่สวนที่เมืองแสงอ่ะ ข้างนอกเมืองแสงอ่ะ ได้พวกสัตว์ที่เป็นแบบพวกพวกในสวนอ่ะ เออ ได้ fat bug อะไรเงี้ย ได้ lion bug อะไรเงี้ยที่เป็นดอกไม้อ่ะ ดอกไม้อ่ะ เออ นั่น lion bug ที่สายสายหมาที่เขาชอบชอบชอบใช้กันอ่ะ เออ เพิ่ม attack นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ผมอยากได้ตัวไหนล่ะ เปเปอร์ก็อยากได้นะครับ เปเปอร์ก็อยากได้ไอ้ fat bug เปเปอร์ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> lion bug ก็อยากได้ เออ ส่วนสติงเนี่ย ผมมีอยู่แล้วไง ถ้าเอามาอีกก็น่าจะเอาไว้แลก หรือไม่ก็เอาไว้ขายกับคนอื่นนั่นแหละครับ ส่วน town เนี่ย ผมผมว่าผมไป town แบบ ไกลๆดีกว่า town ไหนแบบดวงดีบ้างวะ town town แปดแล้วกันนะครับ คนจีนชอบเลขแปดนะครับ <laughs> เดี๋ยว แบ่งยังไงดี ยี่สิบ ยี่สิบลาบใช่ไหม ยี่สิบลาบนะครับ นี่ครับ สุ่มด้านนอกสิบแล้วกัน แล้วก็มาสุ่มด้านใน อ่า ในห้องสมุดนะครับสิบแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะ <laughs> อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ โอเค พี่เขาบอกว่านะครับไอ้ไปยืนใกล้ๆกับ เอ็น พี ซี สัตว์เลี้ยงอ่ะ เอ็น พี ซี ที่เอาไว้อัพสัตว์เลี้ยงไว้แลกสัตว์เลี้ยงเนี่ย เนี่ยเอามายืนใกล้ๆเลยครับผม มันจะช่วยเพิ่มดวง <laughs> อันนี้ความเชื่อนะความเชื่อ โอเค มายืนแล้วนะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยครับ มา เอาด้านนี้ก่อนนะครับ ให้ให้มันเหลือสิบนะครับ one two three อะไรเนี่ย ยำยาชุบชีวิตนะครับ อ่ะ อีกอันครับ ไป โอ้โห เหรียญ attack ครับ เอาไว้อัพเอ่อไลออนได้นะครับ ต่อไปครับ ด้านขวานะครับ กดครับ น้ำยาอัพ น้ำยาอัพสัตว์เลี้ยงนะครับ เฮ้ย ช่องผมจะเต็มไปเนี่ย คลังไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย กดดีครับ โอ้โห เอาไว้อัพ ไอสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเพิ่ม เพิ่มเลือดก็คือแฟนบัคนะครับ กดดีครับ โอ้โห ไอ้นี้เอาไว้อัพกับลิปบัค กดอีก เอ้ย ได้ไอหุ่นบาเรลบอท กดอีกครับ อะไรเนี่ย น้ำอมฤตที่ทำให้เป้าหมายฟื้น เอช พี เอ็ม พี เอส พี กลับมาเต็มอีกครั้ง โอ้โห ได้เกลือนะครับ คิดว่านะครับ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ผมทยอยเคลียร์ช่องอยู่นะครับ <laughs> เอาขยะโยนไปก่อนนะครับ อะไรที่ไม่สำคัญโยนไปก่อน เอ่อ ตอนนี้ช่องเริ่มเต็มแล้วครับ มา ต่อไปก็กด กดต่อเลยแล้วกันนะครับ ไป โอ้ย หินในนี้อีกแล้วครับ หินเลือด ต่อไปครับ รี stat ไอ้บ้าเฮ้ย กดดีครับ โอ้โห สัตว์เลี้ยงเกลือ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ สิบอันแล้วผม สิบอันไม่ออกเลย ยังไงเนี่ย เกลือไหมเนี่ย ไปห้องสมุดดีกว่าครับ ไป <laughs> เปลี่ยนที่บ้างเลยครับ มา เดินทางไปห้องสมุดครับ ห้องตำรานะครับ ซึ่งมีหนังสือมากมายนะครับ เราจะสามารถอัญเชิญ paper bug <laughs> ออกมาได้ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อย่าไปเชื่อนะ จะใครจะเชื่อก็ได้นะครับ แต่ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่ออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้ามันออกก็ดีนะครับ มาสุ่มเลยครับ อ้ายรี stat อีกอันนึง ช่องผมจะเต็มแล้วเนี่ย อุ้ยหมูแดง ออกมาทำไมหมูแดงมีแล้ว นี่ไง ไอ้หินเลือด โอ้โห เอ้ย หินอินครับผม ช่องจะเต็มแล้วเนี่ย อะไรกันล่ะครับ จบแล้ว ขยะดังนั้นเลยนะครับเอ่ออันนี้ของที่เอาไปทำของหกสิบครับ ไม่อยากจะทิ้งเลยครับคุณผู้ชมครับ ยังไงดีบัตรมาโอ <laughs> สุ่มอีกอันหนึ่งก่อนครับ ออกไว้โอ้ยดีครับ ออกช่องเดิมครับ จะดีใจหรือว่าเสียใจดี <laughs> โอ้ยไอ ตะบองเพชร โอเคครับ ผมเดินมาอ่าเอาของมาฝากคลังแล้วเอามาขายนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่องมันเต็มนะครับ <laughs> ไม่ได้เคลียร์ช่องมาเลยนะครับเหลืออีกสี่ใบครับ ก็สี่ช่องพอดีครับ หวังว่าสี่ใบนี้คงจะออกสัตว์เลี้ยง stat บ้างนะครับ ก็ยังดีนะครับ สัตว์เลี้ยง stat ก็ยังดีสักตัว น้ำยาชุบชีวิตนะครับ ไม่ โอ้โหไม่เอาดิ โอ้โหหินผู้ชมครับเหลืออีกสองฟอง โอ้โหไม่มาให้ว่ะผู้ชม ฟองสุดท้ายครับ โอ้ยออกอะโอ้โหมูเขียว จบเลยครับ หนึ่งพันบาทผมนะครับ นี่ครับได้อะไรบ้างครับ เมื่อกี้ผมเอารี stat นะครับ เอาไว้เอาไปไว้ในคลังแล้วนะครับ <laughs> เสียใจอะคุณผู้ชม ดูดิ ได้ ได้หมูแดง นะครับ แล้วก็ได้ อะไรอีกมูเขียว มูแดงมูเขียวได้ไอ้ต้นกระบองเพชรนะครับ แล้วก็มะพร้าว <laughs> เจ้ามะพร้าวนะครับไอ้พวกนี้ก็จะใช้ skill ได้นะครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ให้ผู้เล่นใหม่ได้เขาเรียกอะไรดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นแหละนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ยาอัพสัตว์เลี้ยงครับอันนี้เอ่อ ยา ยา reverse เหรอเออยา reverse เนี่ยเลยครับ แบบเต็มทุกครั้งอ่ะเอ้ยเต็มเต็มอีกครั้งนึงอ่ะรีทุกอย่างกลับมาใหม่อีกรอบเลยครับ แล้วก็อันนี้ ชุบชีวิตนะครับ ดีอยู่นะครับ เอาไว้ใช้ในดันที่มันตายกันบ่อยๆ อย่างเช่นชาบูนะครับ เอ่ออะไรอีกอะ นี่ครับไอ้พวกหินอัพสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับเผื่อว่าเราได้สัตว์เลี้ยงมา <laughs> แล้วก็ค่อยเอาไปอัพนะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้ออีกนะครับ ถามว่าคุ้มไหมเหรอ มันอันละเท่าไหร่เอง ยี่สิบห้า บาทไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับสองร้อยห้าสิบจิวนะครับแลกกับ อันละห้าร้อยจิวเนี่ยมันมันมันคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มนะแต่อย่างน้อยก็ได้ลดต้นทุนนะครับ คิดในแง่ดีไว้ก่อน แล้วก็ได้ เจ้าหุ่นบาเรลบอทนะครับ อันนี้ตุ่นสามารถสร้างได้นะครับ แต่ว่าสุ่มได้แล้วก็โอเค คงจะเอาไปให้ตัวละครตุ่นเล่นนั่นแหละ เพราะผมมีตุ่นอยู่ด้วยนะครับ อาจจะเอาไปให้ตุ่นเล่นเลยนะครับตัวนี้นะ สรุปเลยนะครับ กาชาในวันนี้นะครับ เกลือครับผม แต่ผมเห็นคนในกลุ่มนะครับเขาได้สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรกันแบบโหดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสติงเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยไลออนอย่างเงี้ย drop กันโอ้โหเยอะมากครับ แล้วก็ราคากำลังลดเลยครับช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครอยากได้ก็รีบไปหาจับใช้จับสอยกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเอาออกวันไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมส่วนใครที่เปิดกาชาอันนี้แล้วนะครับได้ตัวอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยากรู้นะว่าเพื่อนๆเกลือเหมือนผมหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะไปแล้วบ๊ายบายเออ เออลองแป๊บ เออลองแป๊บนะครับเกลือครับผมไม่คิดว่าผมจะเกลือขนาดนี้นะครับเนี่ย <laughs> เห็นน้องในกิลด์ก็โชคดีไง เปิดได้โอ้เขาเปิดได้เปเปอร์เปิดได้ไลออนเปิดได้อะไรกันอะแฟลตบัคโอ้โหเยอะแยะนะครับ ไม่เกลือวะเนี่ยหรือว่าผมเปิดช้าไปวะคุณผู้ชม เป็นไปได้นะครับถ้าเปิดตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเนี่ยอาจจะดวงดีนะครับโอเคโอเคครับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งครับไปรับการแจ้งเตือนนะครับไปละ bye